วันนี้อยู่ใต้ต้นมะปรางนะคะ มาดูว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะสู้กับแมลงวันทองนะคะ <laughs> มีวิธีเดียวค่ะที่ได้ผล คือ กาวดักแมลงวันทองนะคะ แล้วก็ใช้สเปรย์สารล่อแมลงนะคะ ฉีดพ่นเขาก็จะมาเกาะนะคะ ดูลูกมะปราง ลูกใหญ่แล้วนะคะ เขาออกดอกสองรุ่นนะคะ รุ่น รุ่นแรกก็เก็บกินหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่สอง ลูกใหญ่อยู่นะคะ ชอบ เก็บกินนะคะ อร่อยค่ะ เนื้อเยอะค่ะ รสชาติดีค่ะ เปรี้ยวนิดๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ